สวัสดีค่ะ พบกับเพจรถมือสองสุโขทัยค่ะ วันนี้ทางเพจมีรถยนต์ isuzu สีขาวนะคะ tfr ปี สามสิบห้า ค่ะ ขอเชิญคุณเก่งอธิบายรายละเอียดต่อเลยค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับเอ่อ tfr นะครับปีสามห้านะครับ เอ่อพวงมาลัย power นะครับผมคันนี้นะครับผม มากับล้อแม็กนะครับ Dragon Eye นะครับผมอ่าล้อล้อแม็กนะครับ Isuzu Dragon Eye นะครับ ใส่มาให้หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู โดยรวมนะครับ สีรอบคันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆด้วยนะครับอ่า คันนี้มีแต่งนิดๆนะครับผมอ่าแต่ก็ดูดีนะครับ สาย clean นะครับ ดู clean clean เรียบๆนะครับ แต่ก็ดูไม่เดิมเท่าไหร่นะครับ ดูสวยๆนะครับผมอ่าโอเคครับผม เครื่องดีนะครับคันนี้นะครับ ผมเครื่องขับวิ่งดีเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกทีนะครับ เมื่อกี้ขับมาตรงจุดนี้ก็ ปูดปาดดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ รถดูบางๆนะครับ สีดูบางนะครับ โดยรวมดูดีนะครับ โดยรวมดูดีนะครับ อ่าดูดีนะครับล้อแม็กก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายในนะครับอ่าเปิดมานะครับคอนโซล สวยนะครับคันนี้คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ภายในก็ ดูพอได้นะครับอ่าแผงประตูก็ยังดูสะอาดดูสวยดีนะครับ อ่าด้านบนก็สวยงามนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลัง ก็ยังสวยนะครับ มีลำโพงให้นะครับ มีเครื่องเสียงให้นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้เนาะ อ่าแอร์เย็นนะครับ ปีสามห้านะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวแจ้งไปนะครับ เบาะนะครับ ตรงนี้มีฉีกขาดบ้างเนาะเออตามอายุการใช้งานนะครับ หากรับได้นะครับ ก็ลองโทรเข้ามาคุยกันดูนะครับ ผม เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ ตำหนิอะไรมีตรงไหนก็จะแจ้งไปเนาะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็ซื้อขายกันได้นะครับ ผม แต่อยากได้สวยๆก็เดี๋ยวรอคันอื่นนะครับ หากคันนี้ถูกใจใครเข้าตาใครก็ ลองโทรมาพูดคุยกันนะครับ ห้องเครื่องก็ดู เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผม ครับผม รถไม่มีชนหนักนะครับ ตามสภาพนะครับ พวงมาลัย power นะครับผม เครื่องก็ เดินเรียบดีนะครับเร่งพุ่งดีนะครับผม เออเร่งพุ่งดีนะครับ อ่า ก็เครื่องยนต์ปกตินะครับอ่า ปกติดีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบการขับขี่กันนะครับว่าสมรรถนะจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม อ่า ครับ ทดสอบนะครับ isuzu นะครับ tfr ปีสามห้านะครับพวงมาลัย power นะครับผมคันนี้ อ่า เดี๋ยวก็ ให้ดูศูนย์กันก่อนนะครับ ศูนย์ดีนะครับผมคันนี้ศูนย์ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่านี่วิ่งผ่านทางขรุขระ ศูนย์ถือว่าใช้ได้นะครับรถนี่วิ่งดีนะครับคันนี้เนาะอ่าโอเคครับผม เอ่อเกียร์นะครับแน่นๆนะครับผมเกียร์แน่นเลยครับผม อ่า เกียร์แน่นนะครับผม เฟืองท้ายไม่ห่อนนะครับอ่าเนี่ยเกียร์โอเคครับผมเฟืองท้ายไม่ห่อนนะครับ รถ ขับดีนะครับช่วงล่าง เอ่ออัตราเร่งเร่งพุ่งนะครับผมอ่าเร่งพุ่งครับผม เนี่ยจูดจ๊าดเลยนะครับผม เหยียบเป็นร้อยนะครับเบรกนะครับ เบรกตึงดีนะครับผมอ่าแต่ดังนะครับแต่ดังครับดูวิสัยทัศน์นะครับผม เอ่อส่วนคอนโซลหน้านะครับผมอ่าดูดีนะครับเวลามองนะครับมองข้างหน้าเวลาขับดูวิสัยทัศน์นะครับดูใหม่นะครับดูดูไม่มีรอย เอ่อสกปรกมีรอยสติกเกอร์แปะอะไรไม่มีนะครับดูดีนะครับเรียบเนียนตาดีนะครับ แอร์เย็นนะครับผมคันนี้แอร์เย็นเนาะอ่า คอนโซลด้านซ้ายนะครับอ่าด้านซ้ายก็ยังสวยอยู่นะครับไม่มีหยอด อ่าไม่มีเปื้อนนะครับผมอ่า ไม่มีฉีกขาดนะครับผม อ่าฝั่งด้านขวาก็ก็ดูโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเบาะด้านหลังนะครับด้านหลัง อ่าดูดีนะครับผม ดูดีนะครับผมอ่าโอเคครับ เดี๋ยวหาทางต่างระดับข้างหน้านะครับอ่า ทดสอบนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับว่ามันมีกึ่งกั้งไหมมีย้วยไหมอะไรนะครับผม อ่าตอนนี้เนาะอยู่ทางคอนกรีตนะครับอ่าคอนกรีตที่มีรอยต่อนะครับ อ่าผมก็จะเช็ค เอ่อช่วงล่างสักหน่อยนะครับผม ช่วงล่างก็ดูดีนะครับอ่าหันดูด้านนี้เนาะเนี่ยผมปล่อยมือนะครับปล่อยมือครับโอ้โหถ้าย้วยนี่ไปแล้วนะครับผม นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าสำหรับรถมือสองนะครับ อยู่ในระดับนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าไม่มีกึ่งกั้งอะไรเลย เร่งก็พุ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวถึงจุดหมายนะครับจะให้ดูโดยรวมอีกทีนะครับผม อ่าและช่วงล่างนะครับโอเคครับ หลังจากนะครับที่ได้ทดสอบนะครับ isuzu tfr นะครับปี สามสิบห้า คันนี้นะครับผม รถคันนี้นะครับขับดีนะครับเร่งพุ่งนะครับช่วงล่างอะไรโอเคนะครับศูนย์เสรินดีนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ศูนย์ถือว่าใช้ได้นะครับ สีก็ดูบางๆนะครับ ตามสภาพรถมือสองนะครับ ก็โดยรวมก็ดู ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความสวยนะครับผม สีก็ยังดูเงาๆนะครับยังมีความเงาบ้างนะครับผม หากพี่ๆนะครับรับได้ ก็โทรมาพูดคุยกันเนาะ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวราคาผมให้คุณปุ้ยแจ้งไปนะครับเดี๋ยวคุณปุ้ย แจ้งราคาให้นิดนึงนะครับผม โอเคครับคุณปุ้ยแจ้งราคาหน่อยครับผม
ค่ะ รถยนต์ isuzu tfr คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถอยู่ตัวเมืองสุโขทัยค่ะ ติดต่อที่คุณเก่งค่ะ โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของเพจรถมือสองสุโขทัย ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจหารถดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับสำหรับป้ายทะเบียนนะครับบยสี่สองเก้า ห้านะครับผมลำปางนะครับ หากพี่ๆสนใจเนาะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ